Yo everybody ที่หายไปไม่ได้หายไปไหนเพราะว่าปวดฟัน By OZH yeah ปวด ปวด ปวดแต่ฟัน กาลเวลาที่ความทรงจำหายไป วันนั้นครึ่งหนึ่งของชีวิต ฉันรู้สึกปวดฟันทั้งคืนทั้งวัน ก็นอนไม่ได้ ทั้งซ้ายทั้งขวา มันคงเป็นฟันกราม นั่นแหละ ก็ปวดทั้งวี่ทั้งวัน ทำงานก็ปวดแต่ฟัน กินข้าวน้ำก็ปวด ไม่ว่าฉันจะเดินไปทางไหน เธอเป็นแสงสว่างในฝัน ความฝันที่ครบถ้วนที่สุด ก็คือความใกล้ชิดกับเธอ